คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ คนที่คุณ นึกถึง คนที่คุณ กำลังคิด ถึงเขาอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย เขามีชีวิต เป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรักและคิดถึงเนี่ย ตอนเนี้ยเขามีชีวิตเป็นอย่างไร เขา ไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินการงานอะไรเลย แต่ เขาไม่มีความสุข ตอนนี้เขาแบบ มีศัตรูในสายงานโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลย เขามีศัตรูในสายงานแบบ ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดน่ะ แล้วศัตรูในสายงานที่เขา จะต้องสู้ฟันฝ่าด้วยเนี่ย ก็ไม่ใช่คนธรรมดา ศัตรูในสายงานของเขาเนี่ยคือแบบ เก่งมากอะทำเอาเขาแบบเครียดนอนไม่หลับนอนร้องไห้น้ำตานองหน้าเลย เขา เครียดมาก ตอนนี้เขากำลังฟันฝ่าอุปสรรคอยู่ แต่บุคคลผู้นี้ เป็นคนมีชื่อเสียงมาก แล้วก็โดนนินทาก็เยอะ แต่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ เหมือนคนแบบตีค้องอ่ะ เปี้ยง คนตีค้องอ่ะ เข่ง คริง คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะ เคยได้รับรางวัล ถ้าเป็น ครูบาอาจารย์อ่ะ ก็เป็นครูที่มีชื่อเสียงอ่ะ เคยได้รับรางวัล ได้รับใบยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับเกียรติบัตร ได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นคนที่ มีชื่อเสียงทาง สังคม สูงมาก ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาทางด้าน ศัตรูเนี่ยแหละ มีคนนินทาว่าร้ายเขาแบบ จ้องทำลายชื่อเสียง มีคนแต่งเรื่องนินทาว่าร้าย จ้องทำลายชื่อเสียงของเขาอะ ทำให้เขาเนี่ยแบบ เครียดไหม เครียดมากสิจ๊ะ กินคือเขาเครียดจนเขากินไม่ได้นอนไม่หลับอะเครียด ถามความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เขารู้สึก ดีกับคุณนะ เขามองความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย คุณน่ะเป็นอะไรที่มันแบบมีค่ามากอ่ะ เหมือนเพชร เหมือนอัญมณี เหมือน เขามองว่าคุณน่ะคือสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่มีราคา เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่คนอื่นจะเป็นอย่างคุณได้คุณเป็นคนดีแล้วก็ดีมากด้วย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ขยันทำมาหากิน เขามองว่าตัวเองตอนนี้แบบไม่มีใครมาแบ่งเบาความทุกข์ในใจเขาเลยตอนนี้บุคคลผู้นี้ เขากำลังหนักใจในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องงานของเขาเนี่ยแหละ งานที่เขาทำงานที่เขาบุกเบิกงานที่เขาทำ ตอนนี้มันมีปัญหา แต่หุ้นส่วนที่เขาร่วมธุรกิจด้วยเนี่ย คนที่เป็นหุ้นส่วนที่เขาร่วมธุรกิจด้วยเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมากเหมือนจะเป็นน้องเขานะ คนคนนี้เขาจะมีน้องสาวหรือน้องชายก็ได้นะเหมือนกับว่าเขาจะมีน้องอะที่ว่าคอยช่วย แบ่งเบาความ หนักใจของเขา ในด้านความรักเนี่ยคนคนนี้เขา พอใจที่จะอยู่เป็นโสดเพราะว่า เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สมหวังในความรักอะทุกวันนี้เขามีความสุขกับการมีอิสระในการดำเนินชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโสดจริงเพราะเหมือนกับว่า แฟนเก่าอ่ะหรือมีผู้หญิงอ่ะที่ เคยคบกับเขาเนี่ยตามอยู่ คนรักเก่า แฟนเก่าเนี่ยยังตามเขาอยู่นะ แต่เหมือนคนคนนี้ถือว่าโชคดีตรงที่เขาได้บริวารดีแล้วก็ในงานที่เขาทำเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางญาติพี่น้องเนี่ย พึ่งพาได้ ตอนนี้เหมือนเขาแบบมีเป็นลักษณะเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนเขามีศัตรูในที่ทำงานหรือคู่แข่งในสายงานเนี่ยกำลังสืบ คนที่เป็นคู่แข่ง คนที่เป็นคู่แข่งในสายงานเนี่ยกำลังสืบกำลังแบบคอยส่องคอยสืบคอยแบบ เขาเรียก คนที่เป็นศัตรูในสายงานอ่ะพยายามแบบ เหมือนพรานล่าเนื้อเหมือนพราน ล่าเนื้อเหมือนคอยจ้องเล่นอยู่ประมาณว่า ล้มเมื่อไหร่กูเหยียบ พลาดเมื่อไหร่กูซ้ำ ทำอะไรพลาดเมื่อไหร่กูเล่น แต่คนคนนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเขามีเงินเป็นล้านๆน่ะแล้วตัวเขาเองเนี่ย จริงๆเขาเป็นคนดีนะคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบเข้าทางธรรมะแล้วอ่ะเจ้ากรรมนายเวรคนไม่ดีที่คิดร้ายเขาเนี่ยก็จะพ่ายแพ้นะเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีบารมีในตัว ดูจากสิ่งที่เขามองคุณอ่ะเขาไม่ได้มองคุณในด้านเสียหรือมองคุณในด้าน แย่เลย ในสิ่งที่เขามองคุณเนี่ย เขาเห็นคุณเนี่ยเขามองคุณอะเป็นสิ่งที่งดงามอะเป็นสิ่งที่มีค่า คนคนนี้เขามีแต่ความรักและความปรารถนาดีให้คุณนะ เขารักและปรารถนาดีแล้วก็เป็นห่วงคุณ ด้วยความเป็น กัลยาณมิตรหรือความเป็นเพื่อนที่ดี เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรให้คุณเลยเขามีแต่ความหวังดีแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนบ้างาน เขาก็มองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่ง บุคคลผู้นี้เขามองว่าคุณ เขามองว่าตัวคุณก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนทำงานดีตัวเขาเองก็ ชื่นชมในความสามารถของคุณ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคนคนนี้คิดยังไงกับคุณ เดทเลยใบแรก เหมือนเขาเครียดเรื่องคุณไม่มากก็น้อยแต่ดูจากไพ่แล้วน่าจะเครียดหนักเหมือนกันน่ะ คนคนนี้ภายนอกเขาดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูเป็นคนนิ่งๆนะแต่ลึกๆในใจนี่เหมือนเขาเครียดจังเลยอะ เหมือนตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องคดีความด้วยนะเนี่ย มีคดีกับผู้หญิง เป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่อง ผลประโยชน์และธุรกิจแสดงว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากเลิกคบหาอะไรกับคุณนะ เขาอ่ะไม่ได้อยากเลิกคบกับคุณเลย ตัวเขาอ่ะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีเสียงดนตรีในหัวใจเขาอ่ะอยากจะบอกกับคุณว่าคือฉันน่ะไม่ได้อยากเลิกคุยฉันไม่ได้อยากเลิกคุยหรืออยากแบบให้มันเป็นแบบนี้นะ เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆเขาก็ชอบคุณนะ แต่เขาก็ชอบอีกคนนึงด้วย เขาอยากจะบอกคุณว่าตัวเขาอ่ะชอบคุณมากนะแต่ใจเขาอ่ะก็ยังชอบอีกคนนึง แล้วการที่คุณกับเขาเนี่ยเลิกคุยกันเลิกติดต่อกันเลิกคบกันเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยเครียดทำให้ตัวเขาเนี่ยกลับไป ทำอะไรไม่ดีแบบเดิมพอคุณกับเขาเนี่ยเลิกคบกันเนี่ยเขาก็กลับไปเป็น คนที่ แย่ๆแบบเดิมอ่ะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยสดใสร่าเริงเป็นคนสนุกสนานเป็นคนตลกอ่ะแต่พอคุณอ่ะเลิกคุยกับเขาไปเนี่ยเขาก็นิสัยเปลี่ยนไปเลยอ่ะจากคนที่แบบร่าเริงก็เปลี่ยนเป็นคนดุจากคนที่ ไม่คิดมากก็กลายเป็นคนคิดมาก จริงๆอ่ะไพ่มันบอกว่าเขาอ่ะคิดอยากแต่งงานอยากสร้างครอบครัว อยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ แต่ว่า เขาก็แปลกใจนะที่คนรอบตัวเขาอ่ะเหมือนคนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ย ไม่สนับสนุนให้ คนที่อยู่รอบตัวเขาอ่ะ ครอบครัวของเขาพ่อแม่เพื่อนฝูง ไม่สนับสนุนให้เขา คบหากับคุณ คนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยขัดขวางอ่ะ พูดเป่าหูอ่ะไม่ให้ เขาอ่ะคบกับคุณ แต่พอเขาหันมามองคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าสิ่งที่ คนที่ไม่รู้จักคุณพูดถึงคุณเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเลยสักนิดเดียวอ่ะเหมือนมีคนขัดขวางมาให้เขาอ่ะ สานสัมพันธ์กับคุณแต่พอเขาหันมามองคุณเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีตังค์เป็นคนที่มีตังค์แล้วก็มีความสุขแล้วคุณก็มีความน่ารักในตัว คุณดูสดใสร่าเริงและมีความเปล่งประกายน่ารักและสดใส ในขณะที่ว่าตัวเขาเนี่ย จริงๆเป็นคนที่นอนไม่หลับเครียดทุกข์ฟุ้งซ่านเป็นบ้าเป็นบอ ในขณะที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอะทำแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนคิดมาก ถึงจะเลิกคุยกันไปแล้วเนี่ยแต่เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถตอนนี้คนคนนี้เขากำลังมีคดีความ ฟ้องร้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เงิน เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน ที่โดนโกงไปนั่นเองแม้ว่าเขาจะรู้สึกกับคุณดีแม้ว่าเขาจะคิดดีกับคุณนะแต่ทำไม คนที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ยกลับ เอาคุณเนี่ยไปนินทาว่าร้ายให้เขาฟังทั้งที่เขามองคุณเนี่ยคุณมีความน่ารักนะ เป็นคนน่ารักในสายตาเขาอะแล้วก็ เขามองแล้วเขารู้สึกว่าคุณ ไม่ใช่เป็นในแบบที่คนอื่นเขาพูดอะสิ่งที่มีคนน่ะ พูดถึงคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริง มีคนเอาคุณน่ะไปนินทาว่าร้ายให้เขาฟังจนเลื่องลือแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนน่ารักเป็นคนที่รักใครรักจริงแล้วคุณก็เป็นคนที่รักสันโดษคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงอ่ะรักก็บอกว่ารักไม่รักก็บอกว่าไม่รักแล้วคุณเป็นคนธรรมะธรรมโมเนี่ยนกฮูกแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาทางธรรมด้วยนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบมีความกล้าหาญเข้มแข็งเป็นคนรักความถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่แบบอวดหรูอยู่สบายอ่ะคุณเป็นคนที่ ใช้เงินประหยัด เป็นคนใช้เงินประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราไม่ฟุ่มเฟ้อทั้งที่คุณเนี่ยโอ้โหแบบ คุณรวยมากคุณเป็นคนที่ประหยัดทั้งที่ คุณมีเงินมากพอที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยสามารถอวดแดกหรูอยู่สบายได้ แต่แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ ดูมีบารมีในตัวคุณเป็นคนที่แบบ ดูสง่าอย่างที่เขาไม่เคยเห็นใคร สง่าแบบคุณน่ะ คุณเป็นคนที่สง่างามอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความสง่างามแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวอ่ะซึ่งมันเป็นลักษณะของคนที่ จิตใจอ่อนโยน คุณเป็นคนรสนิยมดีนะ แบบเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบดูหรูดูแพงอ่ะ ดูไฮโซ สิ่งที่เขาสัมผัสเกี่ยวกับคุณนะ คือคุณอะมาทางสายทางธรรมะเลยอะคุณเป็นคนที่มีบารมีในตัวแล้วคุณเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิด้วย แล้วเหมือนคุณเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากพลังเร้นลับ คุณเป็นคนที่แบบมีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ให้การ ปกป้องคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองคุณอะ ซึ่งเขา สัมผัสได้อะว่าคุณอะเป็นคนที่ดีมากแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่มีคนเอามาพูดใส่ร้ายและป้ายสีทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่นินทาว่าร้ายคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ย เขาเป็นใคร สัก5 ใบ คุณต้องระมัดระวังคนราศีตุลนะ ราศีเมถุน ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีตุล ท่านที่เกิดวัน จันทร์ วันอาทิตย์ จะสร้างปัญหาให้คุณ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งอะที่ แต่งเรื่องนินทาใส่ร้ายคุณอะซึ่ง คือคนคนนี้เนี่ยนะ เขาเป็นชาวราศีตุลหรือเป็นคนที่เกิดในเดือนตุลา คนคนนี้อาจจะเกิดในเดือนตุลาหรือเป็นชาวราศีตุลก็ได้ ซึ่งคนคนนี้เขาแบบแต่งเรื่อง เอาเป็นว่าเขาแต่งเรื่องนินทาคุณอะเพื่อให้คุณเนี่ยได้รับความเสื่อมเสียเนี่ย แต่งเรื่องนินทาใส่ร้ายทำให้คุณเสื่อมเสียนี่หนักมาก แต่มันมีความโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอาจจะมีฝาแฝดคู่หนึ่ง มีฝาแฝด คู่หนึ่งอะที่ ไม่เชื่อในสิ่งที่บุคคลผู้นั้นน่ะ พูดถึงคุณในทางไม่ดี ประกอบกับว่าคนที่นินทาใส่ร้ายคุณเนี่ย เขา เป็นคนอายุมากกว่าดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ แล้วก็ เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ แต่คำพูดที่ มีคนนินทาว่าร้ายคุณเนี่ยนะมันเป็นคำพูดที่ เชื่อถือไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ คนพูดอ่ะดูน่าเชื่อถือนะ คนที่พูดอ่ะดูเป็นคนที่ น่าเชื่อถือ คนพูดอ่ะมันดูน่าเชื่อถือแต่ทำไมก็ไม่รู้นะไอ้คนพูดเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือก็จริงแต่เรื่องราวที่เขาพูดเนี่ย มันไม่ได้น่าเชื่อถือเลยอ่ะ ไม่มีความน่าเชื่อถือในคำพูดที่เขาพูด สักเท่าไหร่ คนที่นินทาคุณหนักๆอ่ะจะเป็นชาวราศีตุล ราศีกุมราศีเมถุนเนี่ยแหละ เรามาดูบทสรุปนะ เนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่ใส่ร้ายคุณ เป็นผู้ชาย ถือดาบ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ที่ เป็นคนที่ มีชื่อเสียง มีผู้ชายคนหนึ่งนะคนนี้เป็นคนมีชื่อเสียง คนคนนี้เคยมีปัญหาทะเลาะกับคุณ เคยมีปัญหาทะเลาะกับคุณแต่เรื่องอ่ะมันจบไปนานแล้ว เรื่อง ที่เขาเคย ทะเลาะกับคุณเนี่ยคือมันเหมือนมันจบไปนานแล้วแล้วคนคนนี้เป็นคนมีตังค์ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง คือคนที่พูดจาแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีนินทาคุณน่ะคนคนนี้ คือเคยมีเรื่องกับคุณน่ะ มีเรื่องกันหนักด้วย แล้วก็เขาดูแบบเขาดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากอ่ะ คนนี้แหละ ที่ มีคนคนนี้แหละที่ คุยกับเขาอะแล้วทำให้เขาเนี่ย เข้าใจคุณผิด คือคนคนนี้เข้าใจคุณผิดน่ะเพราะว่า ผู้ชายที่ดูน่าเชื่อถือและรวยมากคนหนึ่ง พูดถึงคุณในทาง ไม่ดี เหมือนเขาก็ รู้สึกได้อะว่าสิ่งที่คนคนนั้นพูดอะ มันไม่ได้ตรงความจริงหรือตรงตามที่เขา สัมผัสหรือ รู้ได้ด้วยจิตตัวเองอะ มาดูว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เหมือนกับว่ามันมีคนผู้ชายคนหนึ่งที่ดูรวยดูแพงอะ เอาเรื่องของคุณมาพูดไปในทางที่มันเลวร้ายมากอะ แต่มันขัดแย้งกับความรู้สึกของเขามากอะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ โอ้เขาคิดว่าคุณเป็นคนดีอะเนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็นคนดีอะ เขามองว่าคุณเป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยจะสนใจใครอ่ะ ดื้อรวย เขามองว่าคุณอ่ะโดนใส่ร้าย เพราะว่าคนที่พูดถึงคุณไม่ดีอิจฉา เขามองว่าคุณเนี่ยมันเป็นไพ่พระสังฆราชอ่ะ เนี่ยเป็นคนที่ดีมากแล้วก็เป็นคนที่ขยันเก็บเงินด้วยเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนดี เป็นคนที่ประหยัด เป็นคนดีเป็นคนใช้เงินประหยัดแต่เป็นคนดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังใคร คุณน่ะรวยเนี่ยคุณน่ะรวยแต่เขาก็มองว่า ทำไมถึงมีคนน่ะนินทาคุณเนี่ยเยอะทั้งที่คุณเนี่ยเป็นคนขยันเก็บเงินเก่งใช้เงินประหยัดคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินน่ะแต่เนี่ยมีหมาเนี่ยใส่ร้ายคุณทั้งที่คุณเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นเด่นดังมีชื่อเสียง เขามองว่ามันอาจจะเป็นกรรมเก่าของคุณน่ะ บุคคลผู้นี้เขามองว่า อาจจะเป็นกรรมเก่าเนี่ยมันเป็นกรรมเก่า มันเป็นเนี่ยคำพิพากษาเนี่ย judgment คือคำพิพากษา คือกรรมเก่ามันเป็นกรรมเก่าอ่ะทำให้คุณเนี่ยเสียชื่อเสียงคุณเป็นคนที่ดื้อรั้นน่ะไม่ค่อยฟังใครถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มันดีคุณก็จะทำแต่คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะแล้วคุณก็มีมรดกเนี่ยเป็นคนเก็บเงินเก่งเป็นคนรวยมีบ้านมีรถมีตังมีเงิน ที่สำคัญใบแรกเนี่ยเขามองว่าคุณอะ เป็นคนดีอะ คือสิ่งที่เขาสัมผัสน่ะ สิ่งที่คนคนนี้สัมผัสน่ะ คือคุณน่ะเป็นคนดีจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่คนดีที่เสแสร้งด้วยแต่คุณน่ะเป็นคนที่ดีมาจากเนื้อ ในของตัวเองอ่ะ มันดี ไม่ใช่ว่าคุณชั่วร้ายหรืออะไรเลย คุณเป็นคนที่ดีดีจากภายในแต่ด้วยวิบากกรรมเก่าอ่ะมันก็เลยทำให้มีคนแต่งเรื่องนินทาว่าร้ายคุณเยอะนี่คือสิ่งที่เขาคิด คือเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวอะไรเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะก็เป็นคนมีเซนส์ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ คือคุณน่ะเป็นสิ่งมีค่า คุณเป็นไข่มุกน้ำงาม คุณเป็นเพชรแท้ในสายตาเขา ขอให้ท่านโชคดีค่ะ